ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ดีใจจนน้ำตาไหล เจอแม่ที่หายไป ยี่สิบเอ็ด ปี สุดซึ้ง สามเณรปลื้มใจ ตามหาแม่จนเจอ หลังพลัดพรากกันมานาน ยี่สิบเอ็ด ปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจ จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อ เสี่ยอูปากเกร็ด ได้โพสต์คลิประบุข้อความว่า ขอเจอแม่สักครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าผิดกฎ แอดมิน ลบได้เลยนะครับ โพสต์นี้อยากจะขอขอบคุณท่านสุชาติ มงห้อง ผู้อำนวยการกองสวัสดิการ สังคมเทศบาลนครปากเกร็ด ที่ช่วยเหลือตามหาแม่ ให้ฝันของเณรคนหนึ่งเป็นจริง เณรรูปนี้อยู่ที่วัดโพ บ้านอ้อย เกิดมาไม่เคยเจอแม่เลย บวชเณรตั้งแต่อายุ สิบสอง จนตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด ละ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ เณรจะบวชเป็นพระ หัวใจเณรอยากจะเห็นหน้าแม่สักครั้ง อยากให้แม่เห็นผ้าเหลือง และวันนี้ที่รอคอยมา ยี่สิบเอ็ด ปี ก็เป็นจริง ขอบคุณครับ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บริเวณวัดโพบ้านอ้อย ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เพื่อสอบถามกรณีดังกล่าว กับทางสามเณรสนอ หอมขจร อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เปิดเผยเรื่องราวว่า ตนมีการตามหาแม่ตั้งแต่อยู่ที่จังหวัดระยองแล้ว ตามหาครั้งแรกก็ไม่พบ ครั้งที่สอง มีญาติโยมกับพระอาจารย์ แนะนำให้ไปที่ราชบุรี แต่ก็ไม่เจอ ส่วนครั้งที่สาม ได้มีการประสานนายสุชาติ มงห้อง ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม เทศบาลนครปากเกร็ด ได้ประสานงานกับทางเทศบาล ศาลายา จึงพบว่าที่อยู่โยมแม่ อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตอนเจอกันครั้งแรก ก็เกิดความสองจิตสองใจ เพราะไม่ได้เจอกันนาน กลัวจะไม่ใช่คนเดียวกัน จึงได้มีการโทรสอบถามทางบ้าน และญาติที่รู้จัก หลังจากทราบว่าพบตัวโยมแม่แล้ว ก็รีบเดินทางไปหาแม่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตั้งแต่เวลาตีห้า มีหลวงพี่ไปด้วยสองรูป พอไปถึงบ้านที่ประจวบ ได้เจอโยมแม่ เดินออกมาจากบ้าน ได้มีการนั่งพูดคุย สอบถามเรื่องข้อมูล ว่าใช่คนเดียวกันหรือไม่ ตนรู้สึกซาบซึ้งและร้องไห้ เพราะปลื้มใจมาก เพราะแม่ก็ไม่คิดว่าตนจะตามหาเจอ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะย้ายไปอยู่กับโยมแม่หรือไม่ เพราะตนกำลังศึกษาเรียนต่ออยู่ ซึ่งตนเรียนมาตั้งแต่ประถม และบวชมานาน แปด ปี จึงอยากฝากถึงแม่ว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ จะบวชเป็นพระภิกษุ อุทิศส่วนกุศลให้แม่ อยากบอกแม่ว่าดีใจที่แม่รับปากว่าจะมางานบวช และแม่ยังจำตนได้ เกือบ ยี่สิบ ปีที่ไม่ได้เจอกัน แต่สายใยความเป็นแม่ก็มีเรื่องเล่าให้เราจดจำได้ สุดท้ายแล้วอยากขอบคุณทางเทศบาลนครปากเกร็ดที่ช่วยประสานงาน ช่วยหาข้อมูล จนตนเจอแม่ในที่สุด พระจิรพันธ์ อธิปัญโยอายุ สามสิบเจ็ด ปี กล่าวว่า ทีแรกที่เช็คไปที่บางบัวทอง แต่ก็ไม่เจอแม่ของสามเณร แต่มีโยมน้องที่ชื่อจ๊อบได้แนะนำให้ประสานเทศบาลนครปากเกร็ดให้ช่วยตามหา โดยผู้อำนวยการสุชาติช่วยประสานตามหาข้อมูล ได้ไปค้นเจออยู่ที่จังหวัดนครปฐม แต่เช็คจริงๆแล้วแม่ของสามเณรอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จึงได้มีการรวมเงินกันเพื่อเหมารถแท็กซี่เดินทางไปถึงเวลาประมาณเก้านาฬิกาหลังจากที่เณรได้เจอแม่ได้เช็คประวัติและทางญาติยืนยันสรุปว่าเป็นแม่ที่แท้จริง ซึ่งสามเณรตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอหน้าแม่สามเณรรู้สึกดีใจพอแม่จะเข้ามาร่วมงานบวชเห็นชายผ้าเหลืองและถือผ้าไตรตนจึงขอขอบคุณทางเทศบาลนครปากเกร็ดที่ช่วยเหลือ ต่อมาทางสามเณรเสนาะได้โชว์รูปภาพหลักฐานให้ทางผู้สื่อข่าวดูโดยภาพซ้ายสุดเป็นภาพสามเณรเสนาะสวมเสื้อสีน้ำเงินอายุประมาณสิบสองปีผู้หญิงคนกลางสวมเสื้อสีแดงเป็นญาติส่วนขวามือเป็นผู้หญิงสวมเสื้อสีน้ำตาลเป็นพี่สาวของสามเณรเสนาะซึ่งสามเณรเสนาะมีพี่น้องเพียงสองคนส่วนพ่ออาศัยอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ